ทีมงานปูนอินทรี ก็ได้เข้ามามอบสิ่งของและก็ถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยจากเหตุปะทะชายแดนในครั้งนี้นะฮะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ประสบภัยทุกท่านเราก็หวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
คือในศูนย์นี้นะครับกับทางผู้นำนะครับบ่ว่าจะเป็น คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับพร้อมทั้งอสมนะครับที่ออกมา ระดม บุคลากรในบ้านนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องนะครับที่อพยพมาอยู่ศูนย์พักพิง ให้ความสะดวกสบายกับพี่น้องนะครับทุกด้านนะครับบ่ว่าจะเป็น เกี่ยวกับด้านอาหารหรือว่า ทางคุณหมอนะครับว่ามี ยุกยานะครับที่จะมาบริการให้กับพี่น้องเต็มที่นะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้อง คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ
อาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
เจ็ดวันแล้วค่ะเจ็ดวันนี้ มือแรกคือคนป่วยเลยค่ะ <laughs> มือที่สามใครเนี่ยยิ้ม ยังไม่มีกำหนด
ผู้ใหญ่สั่ง